สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน YouTube เนี่ยมีอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ คือเราไปเลือกเพลงที่เราต้องการเนาะหรือว่าต้องการจะ duet ก็มาเลือกเพลงนะ เสร็จแล้วมาเลือกที่ตัวสร้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่ทันเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ คือมันเป็นฟังก์ชันใหม่ <laughs> ฟังก์ชันใหม่ของ YouTube นะครับให้เราได้เล่นตรงนี้ตรงรูปกล้องแล้วก็รูปเพลงตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆ เลือกตรงนี้เข้าไปนะครับ เลือกตรงนี้เข้าไปนะ เห็นไหมมันจะมีเพลงอ่ะที่เราต้องการเลือกไว้แล้วเห็นไหมเสร็จแล้วเราอยากจะมา duet หรือว่ามาสร้างกดบันทึกวิดีโอเลย เสียงของวิดีโอนั้นจะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปถ่ายเอาไปเล่นอะไรก็ได้นะครับ เหมือน acting หรือว่า cover กับอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ กดหยุดปุ๊บ หน้าตามันเหมือนกับ TikTok เลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมเราจะมาทำเป็นวิดีโอคล้ายๆ TikTok ตัวนี้ก็ทำได้เนาะเสร็จแล้วเราไปลงที่ YouTube นั่นเองนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเสียงนะครับ เลือกปรับแต่ง เลือกข้อความแล้วก็ไทม์ไลน์นะครับ คือถ้าเสียงเพื่อนๆไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนได้ เดี๋ยวขออนุญาตกดย้อนกลับไปนิดนึงนะ โอเคนะครับ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆจิ้มเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วนะ ก็จะมีตรงนี้ให้เราได้เลือก ถ้าต้องการจะปรับแต่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกปรับแต่งตรงนี้นะ ก็แตะตรงนี้ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะปรับตำแหน่งของเสียงที่จะเริ่มต้นได้นะครับ ว่าเราอยากให้เริ่มตรงไหนแล้วก็สิ้นสุดตรงไหนนั่นเองนะครับ ในส่วนของข้อความนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ข้อความเหมือนใน TikTok ได้นะครับ เราจะพิมพ์อะไรนะครับ เพื่อให้มันเป็นภาพหน้าปกเด่นๆ หรือว่าในคลิปวิดีโอมีตัวอักษรเด่นๆขึ้นมาเนี่ยก็ทำได้นะมันปรับได้ปรับไซส์บางไซส์หนา อันนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ เหมือน TikTok เลยนะ ก็ในส่วนถัดมานะครับไทม์ไลน์นะครับ เดี๋ยวปรับตัวหนังสือเสร็จแล้ว ในส่วนของไทม์ไลน์นะครับด้านล่างแต่ที่ไทม์ไลน์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกครับว่าให้วิดีโอสั้นแค่ไหนยาวแค่ไหนนะครับ เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดแค่ไหนนั่นเองนะครับ แต่ตัดไม่ได้นะ เมื่อเราทำการเลือกในส่วนของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมันจะมีปุ่มด้านบนนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้คือวิดีโอตัวอย่างนะ กดถัดไปนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นวิดีโอที่เราทำไว้เพื่อจะใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็มาใส่ชื่อนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องการให้มันชื่ออะไรนะครับ ตั้งชื่อนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปอัปโหลดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองทำเป็นเหมือนวิดีโอ test ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ลอง test ดูนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะมันมีฟังก์ชันนี้ใน YouTube ที่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานและก็เล่นกันได้นะครับ ซึ่ง feeling ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับคล้ายหนึ่งแอปพลิเคชันหนึ่งเลยนะครับ ที่เราเล่นกันอยู่เนาะอัปโหลดนะครับนะครับอัปโหลดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเพลงเนี่ยผมมี cover เพลงลองไปฟังกันดูได้นะครับวิดีโอที่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ